ฉันชื่อจันแจมหน้านวล
อ้าวเฮ้
อ้าว มันอะไรกันเนี่ยฮะตะป๊อก ไม่เห็นหรือไงเนี่ยคนเขาออกมายังไม่ทันจะร้องเลย ให้ฉันร้องสักนิดนึงสิไอ้หน้าผี ถ้าพ่อไม่ดูเลย
เฉียวไปนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวร้องใหม่ ฉันชื่อจันแจมหน้านวล
อ้าวเฮ้
เอ๊ะยังไงเนี่ยพูดกี่รอบแล้วว่าคนออกมายังไม่ทันจะร้องเลยให้ฉันร้องสักนิดหนึ่งสิไอ้หน้าส้นตีน
นี่ครับรู้ไงว่าวัดนี้ไม่ได้เลี้ยงขนมจีน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวร้องใหม่ดึงนมแป๊บนึง ฉันชื่อจัน
อ้า วเฮ้
หน้านวล
เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหนุ่มบุญพา หลังจากถูกทำร้ายครับนี่ ก็มาล้มลงครับโอ้โห อีหนูยะนี่ ไอ้หนูจะล้มไปตรงนี้ต้องไปอาบน้ำมนต์เลยนะ
แหมเอาที่สบายใจแล้วกัน ตายแล้วใครเนี่ยแป๊บนะคะแป๊บนะคะมานี่มานี่มานี่
นี่
ตายแล้วตายแล้ว ใครก็ไม่รู้ค่ะ มาตกที่บ้านเราไม่ได้แล้วค่ะเราเนี่ยจะขอดูกันหน้าหน่อยว่ามันจะเป็นใคร
และแล้วเธอก็รู้
แหม นึกว่าใคร พี่โอนั่นเองพระเอกของเราสิ ใครมันจะหล่อขนาดนี้เนี่ยโอ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะแม่ระวังโดนนมนะคะ
พูดยังมีเยอะเลยมึง
สาใส่ดอกให้มันใหญ่แล้วเนี่ย ค่ะแม่ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ขำอะไร โดนตบหรอก ไม่ได้ค่ะ โทษค่ะ แอบชอบมันนานแล้ว เอาแม่ก็ดีมั้งจะได้เป็นลูกสะใภ้คุณแม่ดวงแก้ว ไไม่ได้ค่ะ เขากำลังสลบอยู่ ไม่ได้เลยนะคะ ฉันนี่ต้องช่วยเหลือเขาเอาไว้ค่ะคุณแต่เมื่อก่อนนะคะฉันเคยเห็นเขายิงนกกันพอยิงโดนนกตกศพลงมา พอตกศพลงมาเสร็จเขาก็หยิบมาเป่าตูดอุ้ยนกมันก็ฟื้นค่ะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเป่าตูดศรรามเผื่อจะฟื้นค่ะ โอ๊ะ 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 กลิ่นขนาดนี้ขี้ดีกว่า โอ้โห เหม็นมากเลยนะ
โอ้ย โอ้ย ห้องน้ำอยู่ไหน
โอ้ยขี้จริงๆด้วย โอ้โห
ไม่ใช่จ้ะ
อ๋อไม่ใช่คุณเขาเป็นไงบ้างคะตื่นก่อนค่ะคุณขาให้ช่วยแกะไหมคะ
ไม่ต้องจ้ะ
เอาค่ะ
เออเออ
เจ้าหนุ่มบุญพารู้สึกตัวขึ้นมาหลังจากสลบ
เจ้าบุญพา รู้สึกตัว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เจมูกเอ้ยช่างชั่วร้ายถ้าเจอ หน้า มันที่ไหน ตายแน่ เหรอ
ฟื้นไหมเนี่ย
เจ้าหนุ่มบุญพาก็ยังไม่รู้ว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหนครับ ฟ้าหมัดคิดว่าเป็นกิ่งไม้ครับ
ไม่ได้ใส่กางเกงในอ่ะ ดึงนะมาดึงเสื้อผ้า
นะ
พี่จ๋าอย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ย
แต่นี่กาประจับตันอา แต่นี่กาประจับตันอาแช่เดิมนะชอบเล็กชอบเลย
เฮ้ย
อีบ้า
ปล่อยตั้งนานแล้ว
พี่แม็กทำอะไรเนี่ยทำอย่างเงี้ยให้แม่มาขอเลยนะ
ยิ่งโตยิ่งเปรี้ยวแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่แบงค์แต่งตัวเปรี้ยวเหรอคะ
กลิ่นน่ะ แต่งตัวเล่น
ลืมใช้สารส้มค่ะ
<laughs>
ค่ะ ไม่ทันแล้ว
ขอโทษนะครับพอดีว่า ไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ คุณยาย
โอ๊ยตายตายตายนะฉันไม่ใช่แม่ของแม่แกนะถึงมาเรียกยายอะเชียว โอ๊ยให้หนูละค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ หัวน้อยหนูเองค่ะแม่
จริงเหรอเนี่ยถึงว่า
ค่ะให้มาขายพวงมาลัยหารายได้เสริมค่ะ แต่คิดอย่างนี้สิ ว่าไงคะ
และผมงอกเต็มหัวขนาดนี้
ไม่ได้หรอก
ก็
อะไรคะ
ขอโทษนะครับ น้องสาว
พูดอย่างเงี้ยจะลองใจหน่อยว่าไงตัวเอง
ให้เรียกน้องสาวซะด้วย พอดีว่า ผมบุญพา ได้รับบาดเจ็บมาเลยหลบหนีเข้าไปในที่แห่งนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตก่อน อย่าเพิ่งว่าผมเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
และที่นี่คือที่ไหน
โอ้
ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ที่เนี่ยคืออุทยานหลวงค่ะคนในห้ามออกข้างนอกห้ามเข้า
แล้วเป็นของใครล่ะครับ
เป็นขององค์หญิงจันทาไรจ้ะ
ของหญิง
จริงนะ
แล้ว พี่จันแจมจะรังเกียจหรือเปล่าถ้าหากว่าบุญพาอยากจะขอ พักรักษาตัวอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่ง
โอ้ย
นะครับพี่
พี่เนี่ยไม่ได้รังเกียจหรอกจ้ะแต่พี่ให้อยู่ที่นี่ไม่ได้จริงๆถ้าเกิดองค์หญิงรู้เนี่ยพี่ต้องตายแน่ๆเลยจ้ะ
พี่จันแจมแต่ว่าตอนนี้ผมบุญพาไม่มีที่ไปจริงๆนะครับพี่ถือว่าเอาบุญแล้วกันให้ผมพักอยู่ที่นี่เถอะนะพี่นะ
จ้ะ ไม่ได้จริงๆนะจ๊ะให้อยู่ไม่ได้นะจ๊ะอยากตายจริงๆนะอยากไม่ได้โกหก
จันแจ
ตายก็จะตายเหมือนกัน
มอยู่ไหนเนี่ยจันแจมจันแจมองค์หญิงจันทาลัยจะเสด็จแล้ว
องค์หญิงเสด็จแล้วไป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 
เอ้ย อะไร
ไปอู้ชื่นใจจ้ะ
ชื่นใจอะไรเนี่ย
เปล่ากินตัวหอมมันชื่นใจ
เหรอ
ไปจะไป
ไปไหนพี่
ไปรอก่อนองค์หญิงมาแล้ว
องค์หญิงจันทาลัยเสด็จมาแล้ว
ใช่ใช่อยู่ไม่ได้นะ
องค์หญิงนี่ใช่เจ้าหรือเปล่าพี่
ใช่ดาวมหากษัตริย์
จริงๆเหรอ
พูดจริงๆไม่โกหก
เกิดมานะพี่เป็นเด็กวัดแต่ว่าอยากจะเห็นเจ้าเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งอะ
ไปทำไมฉัน ไม่ได้อยู่ไม่ได้จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไปก่อน
ขออยู่ดูไม่ได้เหรอ
เพราะนางจัน
เร็วๆไปก่อน
ขอเห็นนิดเดียวนะ
แจ่มกลัวความผิด
ไม่ได้ ไปก่อนเร็วๆ
จึงได้พาเจ้าหนุ่มบุญพาไปซ่อนไว้ก่อน
พี่ ขอดูไม่ได้เหรอ
โอ๊ยดูไม่ได้จริงๆโอ๊ยมาเถอะนะไปแล้วไปแอบก่อน ไป
ขอดู
ดูใครดูพี่ก็ได้ดูน้องพี่
ไม่มีเลย
แหมพูดมา ฮะ องหญิง
จันแจม
คะ
มัวทำอะไรอยู่ฮะ ทำไมมารับหญิงช้านะ
โอ๊ยมัวมาเที่ยวหญิงประทับอยู่เบคะ
มัวหลับอยู่หรือเปล่า
โอ้ยผมยังไม่เคยอู้งานเลยเบคะไม่แต่นิดเดียวก็ไม่เค
อย่าให้รู้นะ
ยเลยเบคะ
และเป็นยังไงบ้างจ๊ะดอกไม้ในอุทยานหลวง
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น
ดีหรือเปล่าสวยงามหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากเลยเพคะ
นี่
ฉันดูแลอย่างนี้
เจ้าหนุ่มบุญพานะครับ
ดอกไม้ในเมืองหญิงจะหมดไหมเนี่ยดูทั้งหัวทั้งชุดสิ
แล้วหญิงก็ติดนมนิดเดียวเอง
ค่อยๆย่องออกมา
ไหนล่ะไม่เห็นจะมีดอกไหนสวยเลยมีแต่แห้งทั้งนั้นเลยไม่ได้รดน้ำต้นไม้
เอาครับนางจันแจ่มก็ระแวงอยู่แล้ว
ไป
ไม่มีเหรอเลยนะดอกไม้
ไป
เฮ้ย
เมื่อกี้นี่ใครอ่ะ
ไม่มีอะไรเพคะน้องอีโผอีผกเพคะ
แต่หญิงเห็นมีคนอยู่ตรงนั้นนะตรงพุ่มไม้นั่นน่ะ
องค์หญิงไม่มีเพคะองค์หญิงอาจจะตาฝาดก็ได้นะเพคะ
ไม่เชื่อหรอก
อุ้ย
แม่นางข้าหลวง
เพคะ
ไปค้นดูให้ทั่วซิมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไป ได้เลยเพคะเอา
ต้องมีใครแน่เลยเนี่ยตอนไว้ไหน
คนดูนะ เอาไม่
จันแจกนะจันแจก
ทุกคนบริเวณทางด้านนู้นครับหารู้ได้ว่า
จะพาใครเข้ามาที่นี่นะเดือดร้อนแน่ ไหนอยู่ไหนเนี่ยฮะ
เจ้าหนุ่มบุญพาครับ
ดูให้ดีๆตอนไว้ไหนเนี่ยแถวๆพุ่มไม้นั่นน่ะ
ย่องไปทางด้านนี้
บอกมันไม่มี
ตรงนั้นไงเล่า
เจ้าเห็นเราจะได้
ดูให้ทั่วสิ
ไม่รู้ว่ามีคนตามมาหรือเปล่าไง
จันแจกนะจันแจกทำงานมาตั้งนาน
บอกว่ามันไม่มียังมาบอก
ทำแบบนี้ได้ยังไง
และ
อะไร
มีหรือเปล่า
แล้ว เฮ้ย โอ้โห
จันแจกเอาไว้ดี
เอาละครับอีนี่ตัวเนี้ย
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
จงหยุดอ้างนะนางแจ่มคิดจัดโปรแกรมมาก่อน คิดหาผู้ชาย มาสอน คิดโยกโยนโยนยวง รู้ไหมความตายมากวางหน้า
ใช่เจ้าพี่
ยังคิดกล้า
สวยจังเลย
ไม่กลัว เจ้าเล่ห์นักนะ ได้เลยไหมคะคุณหญิง เอาไว้ไม่ได้
อภัยโทษโปรดเธอที่ได้ ตลาดลำลวง
ฉวยโอกาส
ไม่รู้ว่าอุทยานหลวง ได้ลุงลวง ห้ามรวง
ไม่ต้องมาพูดดี
ไม่ดู ตามาตาเรือ ไม่ดูเนื้อ ดูตาย ฉันแตกเนื้อหนุ่ม เมื่อใหม่ๆมากอดใคร
เนื้อหนุ่ม
มัว เชิญข้าให้ตายอย่าให้รอด
อย่ามาท้า
ที่ฉัน มาก่อน ผิดตัว
เจ้าเล่ห์มากไปแล้ว
สวยเลยพี่
รู้ไหมฉันกอดมีโทษเข้ม ฐานะที่ไม่เต็มใจกอด มีโทษถึงตายไปไม่รอด
ไม่เต็มใจกอดก็ผิด
โท ษที่ดอดข้ามรั้ว ถ้าอยากจะยอม บอกกันสักหน่อย โทษจะดีน้อยบางเบา
ฉัน มีสัญญาณหางหาว
เก่งนี่
ขอเชิญแม่สาว ตัดหัวเก่งจริงด้วย
เตรียมตัวขึ้นเฝ้า พรุ่งนี้ เตรียมตัวเป็นผี หัวขาด
นี่ฉัน ทนง องอาจ รออยู่
ก็ลองดู
ขอย่อเป็นชาติชายชั่ว เมื่อความผิด ยังไม่พอ ขอ
อยากจะรู้นะ
ก็ต่ออีกครั้ง
จะเก่งสักแค่ไหนเชียว
จัดการเลยนะพี่หญิง
หน้าตาแบบนี้
ได้อยู่ได้มาหาอยู่
เนี่ย
โอ๊ยนี่ปล่อย โอ้ย พี่ ปล่อยนะ
เอาเลย
โอ๊ยจริงๆโอ๊ย
ปล่อยนะโอ๊ย
ไม่หลบไปแล้ว
มีคนหรือตุ๊กแกเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่แบงค์เดี๋ยวเราก็ได้กันหรอก เราต้องเป็นผัวเมียกันใช่ไหมเนี่ย
เหมาะกันนักล่ะ
คิดไปนู่น ไม่ขวางไม่ปัดไม่ป้อง
ฉันไร้คู่ อยู่ลำพัง ยังไม่คิดหวัง มีผัว เวลาเข้าสู่ กุ๊กกิ๊ก ใจเต้น ระริ ระรัว
มาทำตาเลยนะ
เจ้าให้นะ
สวยเบียดกับพี่เลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ย
ปากดี
ดอกไม้
พี่จันจัน ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ว่าผู้ชายคนเนี้ย
เป็นใคร
เป็นผัวของฉันเองค่ะ เอาอีกแล้วมาพูดเรื่องจริงก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
เป็นผัวเหรอ
เปล่าเนี่ยค่ะ
นี่มีผัวเด็กเหรอเนี่ยฮะน่าเกลียดที่สุดเลย
อ่ะฮะ
แค่ชั่วคราวเองไหมคะ
สวยมากเลย ขอเดชะพอดีว่ากระหม่อมจะเป็นน้องชายของพี่จันแจ่มเนี่ยค่ะ อย่าเข้าใจผิดเลย
อ๋อ
ยังโสดอยู่
เป็นน้องชาย
ใช่ไหมค่ะ
แล้ว เธอชื่ออะไร
อุ้ยมันชื่อด้วยว้า
ฟอร์มเยอะนะ
อุ้ยบอกเลยบอกเลยบอกเลย
นี่แค่ถามชื่อก็ตอบมาเถอะนะ
ตื้อเลยด้วย กระหม่อมฉัน ชื่อว่า บุญพาบุตรจำรูนเนี่ยค่ะ
นามสกุลคุ้นๆนะ ชอเราะนะ
เนี่ยค่ะ
ปากดีนักนะแสดงว่าอยากลองดีใช่ไหม
อยาก
พี่จันแจ่ม
นะคะ
พี่ก็น่าจะรู้กฎของที่นี่ดี ห้ามพาบุคคลภายนอก ล่วงล้ำเข้ามาในเขตอุทยานหลวง แต่นี่พี่กล้าพาใครเข้ามาก็ไม่รู้
เจ้าสวย
แสดงว่าพี่อยากจะลองดีกับหญิง ก็ได้ ในเมื่อพี่อยากลองดี หญิงก็มีดีให้พี่ลอง พรุ่งนี้9 โมงเช้า
คมมากเนี่ยค่ะ
ทั้งจันแจ่มและบุญพา ไปขึ้นเฝ้าหญิง และเธอสองคน ก็เตรียมตัวรับโทษไว้ได้เลย
โดนแน่ นี่เธออะไรเหรอชื่ออะไรนะ ชื่อจันแจ่มใช่ไหมใช่ ชื่อจันแจ่มนะแต่ตอนเนี้ยจันไม่แจ่มเลยล่ะ สิ นมก็ไม่มีอยากจะมีผัวเด็ก หาย กูต้องรีบมีผัวแกตามพวกมึงไม่ทันไง คุณมา ไหนพรุ่งนี้พี่ก็จะตายแล้วมาเป็นผัวสักคืน
จะรีบไปไหนพี่
อยากพร้อมนะเนี่ย
เดี๋ยวก็ไม่โตหรอก
นั่นน่ะสิ
นี่ครับเดี๋ยวตามไม่ทันไปแล้วครับจันแจ่ม